และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู
การ
ID หัวค้างคาว หรือว่าชุดแร็กนาร็อกเป็นแฟชั่น
ก็ถ้า
rare ในเกม Free Fire และ skin ท่าทางอเวล7จะตึงและเท่ขนาดไหนไปดูกันเลย
ก็ ดูมาถึงตอนนี้นะฮะยังไม่ได้กด
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะนะครับผมก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมโอเคนะผมเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มาแนะนำนะครับผมให้ใครมาสุ่มนะครับผมก็ผมมารีวิว ID นะครับผมว่าจะมีไอเทมอะไรบ้างนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคนะครับผมก็เขาก็จะมีโค้ดนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้ากล่องเติมเงินเรียบร้อยนะครับผมนี่นี่ก็คือเป็นเติมเงินนะผมก็เติมเงินอะไรแล้วนะครับผม โอเคนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น ID Free Fire นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ID Skin หมัดนะครับผมนี่ก็เป็น ID Skin ปืนอาเบลนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ID อะไรเนี่ยรวมชุดมาเวทผนึกมารนะครับแล้วก็นี่ ID รวมชุดนารูโตะนะครับผมอันนี้ก็เป็น ID กำทองนะครับเน้นชุดหญิงนะ ID หัวบาวันนะครับอันนี้ก็ ID สักลาวานะฮะอันนี้ ID กางเกงนอนนะครับแล้วก็ ID หมวก F แล้วก็อันนี้เป็น ID ของคาวนะครับนี่ ID ของแร่นะฮะก็นี่เลยเนี่ย ID F Black นะครับผมนี่ ID ท่าปักธงใหม่นะครับแล้วก็นี่เป็น ID ท่าปักธงเก่านะครับหรือว่าท่าปักธงโจรสลัดนะครับก็คือท่าปักธงตัวนี้จะแพงกว่าท่าปักธงใหม่นั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็นี่อะไรเนี่ยมี Roblox ด้วยนะครับผม นะฮะโอเคนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาลุยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของข่าวนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับโอเค นี่นะครับเขาก็จะเป็น ID มานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปว่าผมไปเข้าจัดการอะไรเรียบร้อยก่อนละกันนะไว้ผมเข้าเกม Free Fire แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกม Free Fire เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะฮะหัวค้างคาวหรือว่าแร็กนาร็อกนะครับผมนี่ก็เป็นหน้ากากไฟนะเพื่อนๆนี่แล้วก็ตัวนี้ครับผมน่าจะเป็นเสื้อหัวกะโหลกนะครับผมประมาณนี้นี่จะเป็นเสื้อแรนะครับผมนี่แล้วก็ skin โทซ่อนสวรรค์นะครับโทกอนนะนี่แล้วก็กางเกงนอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันดีกว่านะครับในส่วนท่าทางนะครับมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นร่างจิ้งจอกนะครับผมนี่ ผมกดท่าแปลงร่างนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็ skin SCAR นะครับผมนี่นะเป็น skin SCAR แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะฮะก็มีท่าทางเวล7นั่นเองนะครับผมนี่ แล้วก็โอ้มีท่าทางเวล7ประมาณ3 skin นะเพื่อนๆนี่เลยนะนี่ก็เป็น UMP นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ Ragnarok นะครับผมหรือว่าของข่าวเราก็สามารถแต่งตัวนะครับนี่เซตเล่นไฮเลยนะเพื่อนๆนี่หรือว่าเราจะไปแต่งเซต นักแข่งก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าผู้ทางซานนะเพื่อนๆนี่เลย นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ท่าหัวใจนะครับผมนี่คือต้องมีทุก ID อยู่แล้วนะครับท่านี้นะ แล้วก็ท่าอะไรเนี่ย ไสยเวทนะครับผมไสยเวทท่านี้นะฮะแล้วก็ เป็นจักรยานล้อเดียวนะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ขี่กวางนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้ปลด Booyah Pass นะครับผมนี่ก็ยังล็อกอยู่นะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็โค้ดใหม่ๆนี่ก็เอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ